Today outfit สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวที่เขาค้อนะคะ วันนี้เราจะพักที่ วิลล่าป่าสนนะคะ ถึงแล้วนะคะกำลังจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ก๋วยเตี๋ยวไก่ป้าล้อมก่อนนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็เดี๋ยวกินอาหารกลางวันกันก่อนนะ น่ากินไหม
เรามีโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยค่ะ
ที่ blue sky เดี๋ยวนะ แวะชมสวนดอกไม้นะคะ นี่ที่ซื้อตั๋ว100 บาท นี่ Season นะคะ ชื่อสวนแน่เลย ชื่อสวน Season นี่เราเดินเข้าไปในสวนนะคะ เรากำลังพาเดินเข้าไปในสวน อันนี้เป็นดอก คุณนายตื่นสาย สวยนะ สีสวย คุณนายตื่นสาย น่าจะใช่นะคะ ที่เหลือเราไม่รู้ละ อันนี้ต้องเป็นต้นคริสต์มาสแน่เลย ต้นคริสต์มาส นี่ค่ะพุ่มมันใหญ่เนาะ ต้นคริสต์มาส แต่เราไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะคะ เราเห็นดอกกุหลาบนะคะ กุหลาบเป็นดอกกุหลาบสีแดง แต่ว่าดอกมันร่วง กลีบร่วงอยู่นะคะ แล้วตรงนั้นต้นอะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ นี่มีม้าหมุน แล้วก็ตรงนู้นเป็นโรงแรม ตรงนู้นเป็นปราสาทนะคะ นี่ก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ ทาง East แล้วก็ มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีสระอยู่ตรงสี่มุมนะคะ เท่าที่เห็นนะ ลาเวนเดอร์เราดมสิ ลาเวนเดอร์มีกลิ่นไหม มันต้องมีกลิ่นสิ ไม่ค่อยได้กลิ่นเลย นี่เป็นดาลาเวนเดอร์นะคะ ก็มีทางเข้าสี่ทาง เป็นตามฤดูกาลนะคะ autumn อันนี้เป็น autumn นะคะ เขาไม่ได้เปิดน้ำพุเนาะฝั่งตรงข้ามเป็น winter แล้วก็ด้านนู้นเป็นสปริงนะคะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งด้านนี้เป็น summer ก็มีเก้าอี้ให้นั่งเยอะแยะนะคะ แล้วก็มีคนใส่ชุดพวกเจ้าหญิงอะไรเงี้ยมาถ่ายรูปกัน อ๋อ อันนี้ต้องเป็นไฮเดรนเยียแน่เลย สีฟ้าๆเนี่ย ดอกสีนี้ก็สวย ดอกสีส้มเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ นี่ ดอกสีส้มสวยนะฮะ แล้วก็นี่น่าจะไฮเดรนเยีย นี่มีผีเสื้อ ผีเสื้อแล้วก็มีผึ้งเต็มเลย ฝนตกก็ดีนะ มีหมอก นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้ฝนตกเล็กน้อย นี่เราพาเดินเที่ยวดีกว่า Summer มีเครื่องเล่นเด็กด้วย แต่ไม่มีเด็กนะ มีแต่คนโต มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแล้วตอนนี้ รถไม้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ สวย อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง อันนั้นก็เป็นปราสาทของอะไรอ่ะ ไม่ใช่ของอันนี้ใช่ไหม อันเดียวกันไหม อันนี้มีเด็กๆนะ มาแต่งตัวเป็นเจ้าหญิง <laughs> มาถ่ายรูป เพราะมันมีปราสาทนะ <laughs> เพราะว่ามันมีปราสาทอยู่ตรงนี้ เด็กๆเข้าไปถ่ายรูปได้ นี่เราก็เข้าไปถ่ายรูปตรงนี้ได้นะ ไม่รู้เห็นไหม มองเห็นไหม <laughs> เราพาเดินเล่นต่อนะคะ มีรถฟักทอง เขาวงกต เราเดินเข้าไปในเขาวงกต เราเดินอยู่ในเขา เราเดินออกมาเขานอกเขาวงกตก่อน ยาว นี่ยังอยู่ในเขาวงกตนะคะ ยังออกไม่ได้นะจากเขาวงกต ยังเดินวนอยู่ ชานมน้องหมี เปิด 8 โมงถึง 17 น.นะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับ สโนไวท์ มันดันมีเพลง ถ้าไม่มีเพลงก็จะดีกว่า นี่นั่งทำ MV นั่งทำ MV นะ อันนี้เรานั่งอยู่คนเดียว ที่ blue sky เขาค้อนะคะ แล้วคนอื่นเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ แต่ว่าเรามาคนเดียว โอเค นี้เราเดินเข้าไปในปราสาทนะคะ <laughs> อันนี้เป็นกาด แต่มันมีกาดมีตัวเดียว เอ้ย มีคนเดียว มีกาดคนเดียว แต่ว่าไม่มีคนอื่น อันนี้ไม่คล้ายๆแบบทำเป็นสะพานนะ ปิดประตูเมือง อะไรอย่างนี้นะ อันนี้เราพาเดินเล่นนะคะ พาเดินเล่น เรามาที่รถฟักทอง เฮ้ย บ๊ายบาย มองเห็นไหม คุ้มอยู่นะคะ นี่เรากำลังจะเดินกลับแล้ว ถ่ายรูปเยอะแยะอยู่ <laughs> อ๋อ มันมีทางเดินขึ้นไปรีสอร์ทด้วยนะตรงเนี้ย นี่ ทางเดินจากสวนดอกไม้นะคะ ขึ้นไปที่ร้านอาหารได้เลย นี่ ขึ้นไปที่ร้านอาหารนะคะ เมื่อกี้เราเห็นคนอยู่ข้างบน นี้เรามาที่พระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่งเคยมา นานหลายปี ถอดรองเท้าก่อน เดี๋ยวเรามาไหว้พระแป๊บนึงเราก็ไปละไป วิลล่าป่าสน เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระ แป๊บ ค่ะ เข้าไปไหว้พระแป๊บหนึ่งนะคะ ชม รอบๆนะคะ เป็นยักษ์อะพี่เพก เราขึ้นไปก็ได้ นี่นะคะเขาทำแบบใช้ แก้วนะเป็นแก้วเป็นกระจกอย่างเงี้ยนะ นี่นะคะ ด้านบนก็มีคล้ายๆนิทรรศการเนาะพื้นเป็นพื้นหินอ่อนนะ พื้นเป็นพื้นหินอ่อนมีลวดลายนะ ดอกบัว ดอกบัวต่างๆนี่เป็นเหมือนนิทรรศการ แหละ แบตจะหมดแล้วดิ กำลังจะเดินกลับแล้วนะคะ นี่เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ กำลังเดินไป ไม่เกี่ยวกับเรา นี่มี welcome drink นะคะ welcome drink น้ำกระเจี๊ยบออร์แกนิก อุ้ยแตงโม ขอถ่ายรูป น้ำกระเจี๊ยบออร์แกนิกนะคะเป็น welcome drink
ถ้าไปทานอาหารเรียกรถกอล์ฟมารับได้นะคะ
ค่ะ ทางแบบว่าชันมาก อันไหนคือห้องเราอ่ะนี่บ้านเรา พักเราอยู่นี่อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะพา room tour นะคะ อันนี้ด้านนอกจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะเป็นพูลวิลล่านะห้องพูลวิลล่า มีซาวน่าด้วยนะคะ ซาวน่าอยู่ตรงนี้ด้านนอก ซาวน่าอยู่นี่นะคะห้องซาวน่า นี่เขาบอกว่าให้ซาวน่าได้ประมาณ5นาทีนะคะ นี่เป็นห้องรับแขก บอกว่ามินิบาร์กินได้หมดเลย แล้วก็มี afternoon tea ด้วย แต่ว่าต้องรอเพื่อนมาก่อนนะคะ เอ้ย afternoon tea ก่อน5 โมงเย็น5 โมงครึ่ง รอ afternoon tea อันนี้เป็นมินิบาร์ มีกาแฟสตาร์บัค มีร้านสตาร์บัคอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ นี่ขนมกินได้หมดเขาบอก แล้วก็อ๋อข้างในมีแตงโม อันนี้เขาบอกว่ากินได้หมดนะ แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้ห้องสุขา แล้วก็อันนี้ ห้องอาบน้ำ อ๋อ ห้องอาบน้ำแล้วก็มีนี้ด้วย มีแสงเข้ามาจากข้างบนนะคะ ห้องอาบน้ำ อันนี้ไอเตาผิงปลอมๆนะคะ ชึบ อันนี้อีกห้องนึงก็เหมือนกันนะคะ มีเตาผิงปลอมๆ ผนังสีเขียว แล้วก็ไฟเป็นแชนเดเลีย แล้วก็มีกรอบรูป มีชุดคลุมอาบน้ำนะคะ ก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง โอเค แล้วก็เราสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำจากห้องเราได้ นี่ เลิศเลย อุ๊ย น้ำอุ่น น้ำอุ่นอยู่นะคะ ไม่ได้เอาที่มาผมมาผมเปียกแน่เลย เราจะ อ้าว จม <laughs> จม <laughs> ว่ายน้ำไม่เป็น เราพาไปเดินเล่นนะคะ เราพาไปเดินเล่นก่อน ตัวห้องเรา ตัวห้องเรานะคะ นี่บ้าน เป็นหลั่นๆนะคะ นี่ไม่รู้บ้านไทป์ไหน ไปทางนู้นยังไปได้อีกนะ อันนี้เป็นห้องของเรานะคะ ห้องของเราอยู่ตรงนี้ มีสระว่ายน้ำนะ ส่วนตัว อุ๊ย อากาศเย็นมากอะ โอ้ยังไปได้ไกลอยู่นะเนี่ย ที่พักอะ นี่นะคะ ชื่อที่พักก็คือวิลล่าป่าสน นี่อันนี้ระเบียงห้องพักเรานะคะ นี่ค่ะ มีป่าสน อากาศเย็นนะ อากาศเย็น มีป่าสนเต็มเลย โอ้โอ้โอ้เราไม่เดินไปดีกว่า แล้วว่า เราไปทางนู้นดีกว่า เราพาไปเที่ยวที่สระว่ายน้ำ เออไม่ใช่ เขาเรียกอะไร สระ แล้วก็มีเรือถีบ เรือเป็ดนะคะ เรือเป็ดไว้ถีบเนี่ยฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่พักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ กว้างใหญ่อยู่นะ นี่สนต้นสนทั้งนั้นเลย ต้นสน อันนี้มีบันไดให้เดิน ไปด้านบนเนาะ มาตรงสระน้ำ มีเรือเป็ด นี่ค่ะที่ถีบเรือเป็ด ที่ถีบเรือเป็ดนะนี่เป็ดอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีตรงนั้นเป็นที่พักนะ ที่พักด้านล่างนะคะ เอ้ย ด้านหน้า โอ้ดีนะ วิวดีแน่เลยตรงเนี้ย ให้ดูสระน้ำ มีวิวสระน้ำเราเดินไปดูคาเฟ่ดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ทางเดินลงไป คาเฟ่แล้วก็ห้องอาหาร สตาร์บัคอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรากลับไปกิน afternoon tea ที่ห้องก่อน อันนี้ afternoon tea นะคะ ของที่พักนะ เป็น red velvet cake ก็มีอะไรนะ croffle เหรอ มีไส้กรอกแล้วก็มี ข้างล่างเป็นอะไรคล้ายๆขนม เรียกไม่ถูก แล้วก็ชาดอกอัญชันหรือเปล่า สีฟ้าๆ น่าจะเป็นชาดอกอัญชันเดี๋ยวรอคนอื่นก่อน Morning ค่ะ คืนฝนตกนะ ลมแรงมากแต่นั้นก็ยังอยู่นะ ไม่ร่วงด้วย ลมแรงน่ากลัวมากเลยเมื่อคืนอะเสียงนะ เสียงลมอะ ปิ้งเบคอนไส้กรอกแกงเขียวหวานไม่อยากกินแกงเขียวหวานไก่ขนมจีนน่ากินนะแกงเขียวหวานอยากกิน วิวยามเช้านะคะ โอ้ยหนาว วิวยามเช้าจากห้องอาหารให้ดูข้างใน มีกาแฟสตาร์บัคด้วย ฝนตกนะ